มาดูแหวนทองเคกันบ้างครับ ตัวนี้ตอก เจ็ดห้าศูนย์ หรือ สิบแปด เค นะครับ เป็นแหวนพลอยสวยมากเลยครับ ดูชัดๆกันครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้ตอก เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ข้างในของแหวน ตัวแหวนสวยจริงครับผม สวยเงาเลยครับ ดูน้ำหนักก่อนหลอมนะครับ สิบหกจุดสองสาม กรัม ก่อนหลอมเช็คให้ลูกค้าแล้วนะครับ ได้ประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเมินราคาคร่าวๆให้ลูกค้าก็ได้ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจหลอมขายเลยนะครับ ก็มาดูตอนหลอมได้เลยครับ ตอนหลอมลูกค้าสามารถยืนดูได้เลยนะครับ สามารถดูใกล้ๆถ่ายรูปถ่ายคลิปได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ฝากร้าน เค เค Money จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ รับซื้อทองเงินนาค ทองเคทองต่างประเทศกรอบพระพระทองคำนะครับ ส่งรูปมาให้ประเมินก่อนได้นะครับ ที่บ้านเขียว at เค เค Money เก้าเก้า ครับ หรือติดต่อโทรด่วนนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง หลอมเสร็จก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ มาเช็คน้ำหนักกันครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าสี่ กรัมนะครับ เช็คเปอร์เซ็นต์ออกมาได้ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แหวนชิ้นนี้ลูกค้าได้รับเงินกลับบ้านไป สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ขอบคุณครับ